สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อาการนิ้วล็อคฟังดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาสุขภาพใหญ่โตอะไรนะคะ แต่ถ้าลองได้เกิดขึ้นกับใครแล้วก็ รับรองว่าต้องรู้ซึ้งถึงความทรมานและความน่ารำคาญใจ เพราะเวลาที่จะหยิบจับอะไรก็ไม่สะดวกค่ะ วันนี้คุณฟ้าอรุณรุ่งมีประสบการณ์สุขภาพของแขกรับเชิญ ที่เคยเผชิญกับอาการนิ้วล็อคจนไม่สามารถทำงานได้มาแบ่งปันค่ะ เราจะไปดูกันนะคะว่าเธอมีวิธีจัดการนิ้วล็อคจนหายสนิทได้อย่างไร ไปติดตามในอโรคาวาไรตี้วันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มานพ
จ้ะ
ตอนแรกเดินเข้ามาในนี้นะคะ
จ้ะ
มองหาพี่มานพนึกว่าเป็นผู้ชาย โอ้
<chuckles> เป็นผู้หญิง
ชื่อเก๋มากเลยนะคะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วคือก่อนหน้านี้เนี่ยพี่มานพมีปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงบ้างคะ
แบบปวดขาแล้วก็นิ้วล็อก
ค่ะ
แล้วก็เส้นเขียวที่ขา
เป็นเส้นเลือดขอด
จ้ะ
คือเป็นมากจนถึงขนาดไหนอะคะปวดขามากเลยไหม
มาก ปวดขา
ค่ะ
ปวดขามาก
คือ ไม่ทานโทษนะคะประกอบอาชีพอะไรอะคะ
แม่บ้านจ้ะ
แล้วคือเราต้องบิดผ้าต้องยืนต้องเดินเยอะอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่ จ้ะเช็ดกระจกกวาดบ้านถูบ้านอะไรเงี้ยล้างห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
เป็นนิ้วล็อคเนี่ยนิ้วล็อคที่นิ้วไหนเอ่ย
นิ้วนี้จ้ะ
ที่นิ้วกลาง
จ้ะแล้ว
แล้วเวลาเราทำงานบ้าน เป็นมือขวาด้วยจะกวาดบ้านจะซักผ้าบิดผ้า
ก็ไม่ค่อยถนัดหรอกฝืนบิดไปอย่างนั้นเองทีแรกเป็นนี่ไว้นะนี่2 นิ้ว
ค่ะ
แล้วพอมากินน้ำเห็ดนี่เข้าไปอันนี้ก็หายเป็นกำได้
ค่ะ
ปกตินี่กำไม่ได้เลยนะ
คือถ้าเกิดกำไปแล้วปุ๊บแงะไม่ออกเลย
จ้ะมันจะ
อืม
กำไม่สนิทเหมือนอันนี้
ค่ะ
แต่นี่มันปกติแล้วตอนนี้ก็เหลือนิ้วเดียว
ค่ะ ค่ะ
จ้ะที่ยังกำไม่ค่อยได้
ค่ะ
จ้ะแล้วขาก็หายปวดแล้ว
ค่ะ
แต่น้ำหนักขึ้นเฉยๆ
<laughs> น้ำหนักขึ้น คือทานอร่อย
<laughs> จ้ะนอนหลับดีดี
นอนหลับดีนอนหลับสบายเลย
จ้ะ จ้ะ
ตื่นเช้ารวดเดียว
จ้ะ
แล้วอย่างคือพอเราได้หลับเต็มตื่นแบบนี้เนี่ยคือร่างกายเราสดชื่นไหมคะ
สดชื่นตัวเบาเบา ขึ้นกระได3 ชั้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่หอบไม่อะไรนะเมื่อก่อนไม่ได้กินน่าจะหอบ
ค่ะ
เหนื่อยกว่าจะถึงชั้นที่3อะ
ค่ะพักแล้วพักอีกนะอ๋อเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน
จ้ะ
<laughs> เอาก่อนจะถึงชั้น3 เนาะทีนี้ขึ้นที่รวดเดียวปุ๊บ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ รวดเดียว
ทำงานต่อได้เลย
จ้ะ
โอ้โห
ทำได้ทั้งวัน <chuckles>
เยี่ยมไหมคะ
เยี่ยม <chuckles> จ้ะ
เนอะ คือพอสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงปุ๊บเนี่ย การทำงานของเรามันก็ไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป
ใช่ๆเราก็ทำได้ทั้งวันไปเรื่อยๆของเราอะจ้ะ
ค่ะ แล้วถ้าหากว่าให้ เปรียบเทียบความคุ้มค่ากับสตางค์ที่เราเสียไป คือคิดว่ามันคุ้มค่า
คุ้มอะคุ้ม คุ้มแน่ๆเลย
มันคุ้มแน่ๆเลย
เราไม่ต้องไปกินยาอื่นเลยไงเรากินตัวนี้ตัวเดียวไง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเมื่อก่อนเราจะซื้อยากินบ่อยหรือหาหมอเดือนหนึ่ง2-3หนอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไป
ค่ะ ค่ะ
ความดันก็ปกติทีแรกเป็นความดันสูงด้วยนะ
อ๋อ ความดันสูงเท่าไหร่คะ
แรกร้อยเท่าไร160
โอ
แล้วตอนนี้เมื่อวานซืนหมอนัดไปเขาบอกว่าความดันปกติแล้วแต่เราไม่ได้บอกว่าเรากินอันนี้
้ ค่ะ
แล้วยาเขากินมั่งไม่กินมั่งไง
ค่ะ อ๋อ
อา
ค่ะ ก็คือแต่ว่าพอวัดความดันออกมาคือผลเลือดออกมาปุ๊บปกติ
จ้ะ ปกติ เบาหวานก็ไม่มี
คุณหมอชมไหมคะ
ชมสิ <chuckles> เขาบอกว่าลดอาหารเขาแบบไม่ให้กินเค็มใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
อันเนี้ยแต่เราก็ยังฝืนกินมั่งนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแต่มันก็ปกติ
อ๋อค่ะ นะคะ
เมื่อก่อนนั้นจะออกแดดแล้วเวียนหัวตาลายนะเดี๋ยวนี้ไม่มีหรอก
ค่ะ
เหมือนกับเราไม่ได้เป็นอะไรเลย
ค่ะ
จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งขอมอบสุขภาพที่ดีค่ะนะคะ
จ้ะ
ด้วยของขวัญจากธรรมชาติกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะ
จ้ะขอบคุณจ้ะ
ขอบพระคุณค่ะ
การดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันก่อนที่จะเกิดอาการเจ็บป่วย เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเงินทอง เสียเวลา และเสียสุขภาพไปกับการรักษาพยาบาล ดูแลสุขภาพของคุณก่อนป่วย โดยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสของขวัญจากธรรมชาติ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-071-8889 089-071-8889 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ